สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะหนิงสไรชัดค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ได้เข้าสู่งาน Siam Paragon X Lego Kids Day 2024 Kids Carnival Lego สุดอัศจรรย์วันเด็กบรรลือโลกนะคะ โดยพี่หนิงค่ะ จะรับหน้าที่นะคะนำพาท่านแขกผู้มีเกียรติครอบครัวน้องๆ หนูๆ ทุกคนเลยนะคะ รวมถึงทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านไลฟ์ค่ะ ได้เข้าสู่งาน Carnival ที่อัศจรรย์นะคะ ไปด้วยความสนุกเหนือจินตนาการค่ะสำหรับวันเด็กปีนี้ต้องบอกว่าเลโก้เองนั้นค่ะ ตั้งใจในการที่จะเนรมิตความสนุกไว้ใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะที่ชั้น1แฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนแห่งนี้ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ 11 มกราคมไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม 2567 นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเลยก็คืออยากจะเชิญชวนน้องๆ หนูๆ ทุกๆ คนเลยนะคะ มาร่วมกันฉลองวันเด็กนะคะ กับโลกของเลโก้ตัวต่อเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ในงานนี้เราจะได้พบกับกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ ที่น้องๆ เนี่ยจะต้องได้เพลิดเพลินรวมถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รำลึกความหลัง สมัยไป Carnival ตอนเด็กๆนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมม้าหมุนฝั่งตรงข้ามเวที เรามีกิจกรรมปาลูกบอลด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะคะ ฝั่งขวามือของดิฉันหรือว่าซ้ายมือของทุกท่านนะคะ อันนี้เรียกว่า Brick Tank ก็คือวันที่ 13 ก็คือวันเด็กเลยเนี่ยนะคะ เราจะเปิดโอกาสให้ 500 คนแรกค่ะ ได้เล่นกิจกรรมด้วยการนำถ้วยมารองรับ brick นะคะ กดปุ่มปั๊บ brick ร่วงลงมานะคะร่วงลงมาเยอะแค่ไหน เอาโกยกลับบ้านไปได้เลยนะคะ 500 คนแรกเท่านั้นค่ะ ไม่เพียงเท่านี้เลโก้ตั้งใจที่จะมอบของขวัญชิ้นพิเศษค่ะ ให้น้องๆ หนูๆ เนี่ยได้นำกลับบ้านกันไปทุกวันเลยนะคะ โดยเตรียมของขวัญไว้ทั้งหมด 2,000 ชิ้นต่อวัน 4 วันเต็มเดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับความใจดีของเลโก้หน่อยนะคะ 2,000 ชิ้นต่อวันนั่นแปลว่าวันนี้ Please welcome Mr. Damien Moho on the stage for the opening ceremony. ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ Damien Moho หัวหน้าคณะบริหารประจำประเทศไทย รองประธานอำนวยการหน่วยธุรกิจ ผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคประเทศไทยนะคะ และลาวบริษัท DKSH ประเทศไทยจำกัดค่ะ รวมถึงผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสรันพรอัศเวชด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ ทั้งสองท่านก็จะนำพาเราไปพบกับความมหัศจรรย์บรรลือโลกกับคทาวิเศษที่จะมาเปิดความสนุกกันนะคะ In a few seconds, our executive will wave the scepter to open the curtains of Lego Fun after the countdown. Alright? สำหรับในช่วงเวลานี้เห็นหรือยังคะ อันนี้เป็นคทาวิเศษจากเลโก้นะคะ ที่ผู้บริหารของเราสองท่านค่ะ จะทำการเสกคทานี้ไปยังม่านด้านหลัง เพื่อเปิดโลกแห่งความสนุกเหนือจินตนาการของเลโก้ แล้วเราก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ หนูๆ ทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ภายในงานค่ะ มาร่วมกันร่ายมนต์เปิดม่านนี้เข้าสู่โลกของเลโก้ในวันเด็ก ด้วยการนับถอยหลังพร้อมๆกันเดี๋ยวขอเสียงดังๆช่วยพี่หนิงหน่อยได้ไหมคะ ได้นะคะ น่ารักมาก เอาละค่ะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วค่ะ On the count of five, four, three, two, one. ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ และนี่ก็คือ Siam Paragon X Lego Kids Day 2024 Kids Carnival Lego สุดอัศจรรย์วันเด็กบรรลือโลกนะคะ ขอบคุณแมสคอตนะคะมาร่วมสนุกสนานกับเราด้วย แล้วก็ไม่ต้องกังวลจะยังคงอยู่ภายในงานกับเรานะคะ แล้วก็ผู้บริหารของเราทั้งสองท่านจะยังคงอยู่บนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะคะ คุณเจมส์ will still remain on the stage ร่วมกับคุณสรันทรนะคะ เพื่อที่จะถ่ายภาพคู่กันค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนได้ทำการบันทึกภาพนี้ได้เลยนะคะ ผู้บริหารของเราก็ได้ทำการเสกม่านแห่งความสนุกสุดอัศจรรย์นะคะ กับงาน Siam Paragon X Lego Kids Day 2024 Kids Carnival เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องเล่าว่าสำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่ดิฉันได้เกริ่นกันไปในช่วงแรกนะคะ เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าภายในงานของเราเสมือนเป็น Carnival ที่มีกิจกรรมให้เราได้เพลิดเพลินกันเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวามือของดิฉันนะเรียกว่าเป็น Brick Tank นะคะ ซึ่ง Brick Tank เนี่ยเราจะเปิดให้น้องๆหนูๆเนี่ยมาร่วมสนุกได้ในวันเด็กก็คือวันที่ 13 เลยด้วยการนำถ้วยไปรองหรือรองรับไว้ตรงเครื่อง แล้วกดปุ่มแล้วก็จะมี brick เลโก้ค่ะ ตกลงมาเท่าไหร่ น้องนิชากับน้องลิสากับพ่อภูรีค่ะ น้องพัชระกับคุณแม่แคทนะคะ น้องเอเต้กับคุณเอมมี่ค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญคุณตุ้ยด้วยนะคะ มาเลยค่ะทั้งครอบครัวเลยค่ะ ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ค่ะ มาค่ะไหนๆมาแล้ว ต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยเวลาชวนมางานเลโก้ทุกคนอยากมาหมดนะคะ เพราะว่ามันสนุกมาแล้วค่ะเชิญคุณน้องโลล่ากับคุณเจนนี่ค่ะ คุณนุ้ยสุจิรามาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนุ้ยด้วยนะคะ คุณนุ้ยมากับน้อง มาคนเดียวเหรอ สองคนนาดากับนาพีถูกไหมคะถูกต้องละ อันนี้มาเป็นลูกนะลูกและหนิงละกันนะ เอาไม่เลยเดินหนีเลย <laughs> อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ต้อนรับทุกๆครอบครัวเลยนะคะ และนี่ก็คือครอบครัวเลโก้ที่ได้มีโอกาสมาเยือน Carnival เป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ แล้วก็มาอยู่กับเราแล้วก็ขออนุญาตสัมภาษณ์สักหน่อยแล้วกันนะคะเวลาที่เรามีลูกก็จะมีความสมาธิก็จะ ต้องตั้งใจกันนิดนึงนะคุณพ่อคุณแม่ไหวนะได้อยู่ แปลงร่างวุ่นนะคะก็เรียนถามนะคะทุกๆครอบครัวเลยละกันนะคะสำหรับคำถามแรกเลยว่าวันเด็กปีนี้นะคะแต่ละครอบครัวเนี่ยมี plan จะทำอะไรบ้างเอาข้างๆดิฉันเลยละกันบ้านพี่อั๋นพี่จ๋าปกติเนี่ยวันเด็กได้ทำกิจกรรมอะไรและปีนี้ plan ทำอะไรบ้าง
จริงๆก็คงให้เวลาเขาอะครับสำคัญที่สุดนะฮะแล้วถึงวันนั้นก็อยู่ที่ว่าเขาจะไปไหนนะครับแต่ว่าก็ดีใจที่มันยังมีวันพิเศษที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อพวกเขานะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือแม้แต่อย่างที่มาที่พารากอนเราก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมหลากหลายและโดยเฉพาะก็เชิญชวนเลยละกันถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนผมว่ามาที่นี่ก็ได้
นี่จริง
ถูกต้องเลยแล้วมาปุ๊บก็คือจบเลยเนี่ยลูกผมจะลงเวทีไปจะไปบ่อเลโก้อยู่ตลอดเวลาพันแข้งพันขาเนี่ย
ถือเป็นไฮไลท์
ถูก
คือลูก
แล้วก็ติดแอร์
ติดแอร์แล้วก็ลูกมาเล่นกิจกรรมเนี่ยคือได้ของขวัญกลับบ้านด้วยนะมีกิจกรรมแล้วคุณแม่ก็สามารถพักผ่อนไปช้อปปิ้งต่อไหมคะพี่จ๋าคะ
ติดแอร์เป็นเรื่องใหญ่ ถูกครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปแล้วทิ้งลูกไว้กับผมครับผม
พี่จ๋าล่ะคะปกติเนี่ยก็คือนำพาลูกเนี่ยมากิจกรรมด้วยกันไหมคะในวันเด็ก
ด้วยกันค่ะจริงๆก็วันเด็กก็เป็นวันที่สำคัญนะคะแล้วก็คิดว่าการอยู่ด้วยกันทั้งวันส่วนใหญ่ก็จะใช้ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณเลโก้มากที่สร้างสรรค์กิจกรรมที่น่าสนใจและให้กับเด็กๆทุกครอบครัวได้มาที่นี่ค่ะ
ค่ะ เนาะ ค่ะเนี่ยก็คือครอบครัวเลโก้ตัวจริงอีกหนึ่งครอบครัวนะคะคุณนานาบ้างดีกว่านะคะปีนี้วันเด็กตั้งใจ
ใช่ค่ะ
plan จะพาลูกทั้งสองไปไหนบ้างวันนี้มาคนเดียว
วันนี้มาคนเดียวค่ะ ก็จริง ๆ วันเด็กก็เหมือน ยังอยากจะเก็บไว้ให้เป็นวันของเขาอะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เขาก็บอกว่าขออยู่บ้านเล่นเกม all day ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจมางานนี้ใช่ไหมลูกเนาะอยู่มางานนี้
ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเอาอะไรคะ
รองเท้าบาส อ๋อรองเท้าบาส อ๋อก็พอเหมาะเลยแหละเพราะตรงนี้เล่นได้กิจกรรมเสร็จปุ๊บก็ช็อปได้ต่อ
แต่ว่าเราก็มางานเลโก้แล้วเขาถามว่าที่นี่มีอะไรครับ ที่นี่มีร้านรองเท้าไหมใช่ไหม
คือมาเล่นเลโก้ต้องมีร้านรองเท้าด้วย
ก็มาที่นี่ปุ๊บแล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อได้ ก็จริงๆแล้วมาก็เหมือนครบนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลูกๆแล้วจริงๆแล้วนะว่าเป็นกิจกรรมที่ได้อยู่ด้วยกันทั้งครอบครัววันเด็กก็เป็นวันของครอบครัววันหนึ่งนะคะ
มาถึงครอบครัวคุณภูริบ้างดีกว่านะคะน้องริชากับน้องลิสานะคะปกติวันเด็ก
ครับ
มีการทำกิจกรรมไหนวันเด็กปีนี้ plan จะพาไปไหน
ปกติวันเด็กก็จะให้เวลาเขาอยู่แล้ววันของเด็ก แต่ว่าวันเด็กปีนี้น่าจะพิเศษหน่อยเพราะว่าตรงกับวันเกิดน้องลิสาพอดี
โอ้
ก็จะมีงานวันเกิดให้เขาแล้วก็น่าจะพาชวนเพื่อนมาต่อกันที่นี่ฮะ
ย หรอโอ้ยอันนี้เข้า
มา after party กันที่นี่ครับ
ท่าอันนี้เข้าท่าเดี๋ยวทางเลโก้จัดพื้นที่ให้ครบกี่ขวบลูก
ครับผม <laughs> ครบกี่ขวบแล้วคะ I don't know
เท่าไหร่คะ
สี่ขวบ4 ขวบ
4 ขวบแล้วหรอเร็วจังเลยก็เท่ากับวันนั้นเนี่ยจะได้ของขวัญไป2ชิ้นเลยนะเป็นของขวัญวันเด็กจากเลโก้
เร็วมาก เอาไหมคะ
เอาไหมคะและของขวัญวันเกิดเอานะเดี๋ยวคุณพ่อจ่ายของขวัญวันเกิดให้อีก
ครับผม
ค่ะ จะได้เจอกันค่ะคุณแคทนะคะของคุณแคทเนี่ยอยากถามถึงความสำคัญของวันเด็กนะสมัยตอนเราเด็กๆเนี่ยเราก็ต้องทำกิจกรรมแบบนี้เหมือนกันนะที่บ้านให้ความสำคัญกับวันเด็กยังไงบ้าง
ครับ
มาก
เลยค่ะพี่หญิงเพราะว่าเด็กเนี่ยถือเป็นกำลังสำคัญของชาติเลยดีกว่านะถ้าไม่มีเด็กที่ดีในวันนี้ก็ไม่มีใครพัฒนาชาติเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับวันนี้ให้มากๆเลยค่ะ
ก็จะต้องพาไปทำกิจกรรมอย่างนี้มะ
กิจกรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยมากกว่าในห้องเรียนอีกนะคือเป็นการสร้างประสบการณ์ให้เขาค่ะ
ค่ะต่อด้วยคุณเจนนี่เลยนะคะ คุณเจนนี่โนล่ากี่ขวบละ
สี่
สี่ก็ได้ฉลองวันเด็กมากี่ครั้งละสามอะ
วันเด็กของโนล่า
วันเด็กทุกวันกำลังจะพูด วันเด็กคือทุกวัน
ใช่ค่ะไม่มีวันไหนพิเศษไปกว่าวันไหนเลยค่ะ คือตอนนี้เหมือนเขาเป็นบอสของบ้าน
อ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะอะไรยังไงก็คุณหนูคนเดียวเลยค่ะ อยากจะไปไหนก็คือต้องมีรูปประกอบ แล้วก็ให้เขาเป็นคนเลือก แม่ไม่มีสิทธิ์ได้เลือกอะไรอีกแล้วในชีวิตนี้
เราจะเป็นลูกบังเกิดเกล้า
ใช่
นะคะอ่ะแล้วปกติอะไรอย่างเนี้ยวันเสาร์ที่ถึงนี้วันเด็กเรา plan จะทำอะไรบ้าง
ไปญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยได้ไปท่องเที่ยวกันอ่ะก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกแบบ
ใช่ค่ะ
นะคะ
แต่ไม่ใช่วันพักผ่อนของแม่นะคะ
ใช่แม่ก็จะเหนื่อยนิดนึง
มากค่ะ
แล้วก็พอกลับมาเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็จองทริปใหม่ทันที
ใช่ค่ะ
นี่คือพ่อแม่เนาะ
บ่นนะคะ แต่ก็ไปอีก
แต่ก็ไปตลอดนะคะคุณเอมมี่บ้างดีกว่านะคะ คุณเอมมี่ปกติให้ความสำคัญกับวันเด็กไหมเรามี plan บ้านคุณเอมมี่ตั้ง plan จะไปไหนกัน
มางานเลโก้ทุกปี
นั่นน่ะสิเจอกันตลอด
เจอกันตลอดเป็นครอบครัวเลโก้ก็คือวันเด็กวันเสาร์นี้เขาก็เต็มที่วันนี้วันของเอเต้แต่อยากไปไหนก็จะได้ไปนะคะ
ตั้งใจจะพาไปไหนคะคุณพ่อตั้งใจจะพาไปไหน
ก็จริงๆก็ร้านเลโก้ก็เป็นหนึ่งใน destination
ดีมาก
แน่นอน นะครับเป็นหนึ่งหมุดของวันเด็กที่ต้องมาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าพอลูกก็ชอบมาก ไม่ใช่ลูกอย่างเดียวพ่อก็ชอบมาก
จริงเหรอพ่อก็เป็นแฟนคลับต่อเหมือนกัน
พ่อก็เป็นแฟนคลับ
อันนี้เหมาะเลย เพราะว่าเราจะมีพวก collection exclusive นะคะ ที่จำหน่ายภายในงาน แต่ว่าวันเด็กมันพิเศษมาตรงที่เรามีกิจกรรมและมีของขวัญแจกลูกด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญวันเด็กนี้นะคะท้ายสุดคุณนุ้ยค่ะตั้งใจวันเด็กเนี่ยปกติที่บ้านสำคัญไหมเรามีความสำคัญยังไงแล้ว plan จะพาลูกไปไหน
คือก็เป็นวันของลูกๆอยู่แล้วนะคะ วันเด็กเนาะก็ทำตามใจเขาแหละค่ะว่าเขาอยากจะไปไหนนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูในงานในวันนี้แล้วเนี่ยท่าทางจะต้องมาทุกวัน จนสิ้นสุดวันเด็กเลย ใช่เพราะว่าเล็งไว้หลายบูธมากรวมโดยเฉพาะม้าหมุนดูดวิญญาณ ไม่น่าจะไปไหน น่าจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวเชิญหมุนได้ต่อ เดี๋ยวนี้เราจะเปิดให้หมุนถึง4 ทุ่มเอาให้เต็มที่ทั้งสองคนเลยนะ
ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
แต่อันนี้เหมาะมากเลยบอกว่ามาทุกวันเพราะว่าเราจัดงานกันเนี่ย 11 12 13 14 4 4 วันเต็ม แล้วก็มีของขวัญจากเลโก้แจก 2,000 ชิ้นต่อวันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ ครอบครัวค่ะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ความสำคัญของวันเด็กและร่วมงานกับเราขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ย มายากลคนพิเศษจะเป็นใคร ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเขาด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะให้กับคุณพีพีกฤษฏ์คุณบิวกิ้นพุฒิพงศ์และคุณโอบโอบนิธิค่ะ เย้ นี่คือแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในงานนี้นะคะ แล้วก็ไหนๆอยู่กับเราแล้ว เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านเนี่ยกลับมาสู่เวทีหลักนะคะ เพื่อให้พี่หนิงได้ร่วมพูดคุยกับทั้ง3ท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญทางด้านนี้ได้เลยค่ะ โอ้ยมาปุ๊บเนี่ยความสดใสเนี่ยมันมาขึ้นมาบนเวทีกันหมดเลยนะคะน่ารักมากๆเลย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ13 นี้ก็วันเด็กแล้วนะคะ กิจกรรมนี้ก็วันเด็กต้องถามก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญกับวันเด็กอย่างไร เพราะว่าเราเองก็เพิ่งผ่านช่วงวัยเด็กมาไม่นาน
ชอบกินเด็ก
ใช่ไหม
คนละเด็ก
ชอบกินคนละเด็กคนละเด็ก อันนี้วันเด็กที่อายุแบบว่าเด็กจิ๋วจิ๋ว เป็นยังไงคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เราเคยแบบสนุกกับวันเด็กอะไรบ้าง
ครับพี่โอ๋รู้สนุกยังไงบ้างครับกับวันเด็ก
พี่โอ๋ไม่นานมานี้เองใช่ไหม
ครับผมใช่ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเด็กมีวีรกรรมเยอะแยะมากมายนะครับตอนเด็กเนี่ยทุกๆวันเสาร์แรกนะครับของปีเนี่ยพ่อแม่ก็จะพาไปตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิต หรือว่าใช้เวลากับครอบครัวครับผม ใช่
กับกิจกรรมต่างๆ
ใช่ครับ
ค่ะของพี่พีล่ะ
ตอนเด็กๆใช่ไหมครับ นั่งต่อเลโก้ตลอด
จริงเหรอ
พี่นั่งต่อเลโก้คือเป็นแบบว่าชอบอยู่แล้วแล้วก็สะสมอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยทุกๆแบบไม่ว่าจะแบบเทศกาลวันเกิดคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติแบบของโปรดเขาก็ซื้อเลโก้ให้ตลอด
นี่เล่นตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช่
แสดงว่ามีความคุ้นเคยอยู่นะคะบิวกิ้นล่ะ
ใช่
ก็ต่อด้วยกันนะครับ
ต่อด้วยกัน
เพราะว่าเด็กๆนี่พ่อก็จะบอกว่าเวลาเขาไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อเลโก้แบบกล่องใหญ่ๆมาฝากอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะต่อแล้วเราก็จะค่อยๆต่อวันละนิดวันละนิดวันละนิดอะไรเงี้ยก็หลากหลายแบบมีรถมีตึกมีแบบ สถานีดับเพลิงบ้างอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวนี้ advance นะมีหลายเซ็ตคอลเลกชัน
ครับ
exclusive ยิ่งใหญ่อลังการก็ไปอีกนะคะแต่ว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆทุกคนได้สร้างสรรค์จินตนาการ
ครับผม
ครับผม
เนาะมีการแบบว่าทำให้เกิดการพัฒนาการทางหลาย ๆ ทักษะด้วยกันนะคะทีนี้กลับไปในช่วงวัยเด็กอยากให้ทั้งสามคนเนี่ยเล่าถึงวีรกรรมสุดแสบช่วงวัยเด็กให้ฟังหน่อยสิมีไหมที่ยังไม่มีใครรู้มาก่อน
วีรกรรมสุดแสบ
ใครก่อนดี
ก็วีรกรรมสุดแสบเลยครับตอนเด็กนี่ก็เหมือนผมว่าเด็กหลายๆคนนะผมก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกคือผมชอบต่อเลโก้ใช่ไหมแล้วพี่ๆน้องๆผมก็จะต่อด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะชอบแบบ เอาอันนั้นมาผสมอันนี้อันนี้มาผสมอันนั้นแบบเละๆเทะๆไปใช่ไหมครับแล้วเหมือนเมื่อก่อนนี่พ่อผมก็จะมีเหมือนเป็นเรือโจรสลัดครับมันจะมีแบบเลโก้ตัวที่ถือปืน แล้วเหมือนพ่อเขาจะห่วงมากอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อยๆหยิบขโมยปืนมาขโมยขโมยไปขโมยมากลายเป็นเหมือนโครงเรือร้างเลยครับไม่เหลือเลยครับผม
เรือ อ๋อนี่เป็นวีรกรรมสุดแสบ
เป็นวีรกรรมครับ
พ่อโกรธไหมตอนนั้นพ่อทำ
พ่อไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีมันหันไปอีกทีมันไม่เหลือแล้วฮะ
แล้วเอาไปไหนเอาไปเล่นของตัวเอง
ก็เอามาผสมในกล่องมันจะมีเหมือนลังใหญ่ๆที่แบบ ของมันจะเยอะมากครับ
นี่วันนี้เราเจอแฟนคลับเลโก้ตัวจริงคุณพ่อบิวกิ้นนะวันหลังเราต้องเชิญมาแล้วนะ อุ้ยแสดงว่าคุณพ่อก็ต่อจริงจัง
คุณพ่อต่อจริงจังครับ
วีรกรรมสุดแสบพี่พีบ้าง
ก็คล้ายๆกันเลยครับเพราะว่าเด็กๆแบบเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยพี่มีพี่สาวที่บ้านใช่ไหมครับก็แบบสมมติชอบแกล้งเงี้ยชอบเอาเลโก้แบบไปวางใต้เท้าเงี้ยเพราะเราเหยียบมันจะเจ็บ
อุ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เขาสนิทกันไง
อ๋อ
เขาสนิทกันเขาเล่นกันได้
เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลยเนี่ยพี่มาทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็จะแบบเหยียบเลโก้อะไรเงี้ยเขาจะเจ็บอะไรเงี้ย
แล้วไม่เป็นห่วงเขาเหรอ
พอเขาแบบไปฟ้องแม่เราก็บอกเราไม่ได้ทำ
เป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กๆมาก
มีความแสบอยู่นะ
น่ารัก
มีความแสบอยู่แต่พี่ก็ไม่โกรธมาก
ไม่โกรธไม่โกรธ
แต่ว่าพี่ก็ล้างแค้นล้างแค้นไหม
ล้างแค้นนิดหน่อย
ก็เหยียบซ้ำเหมือนกัน
ก็เหยียบซ้ำเหมือนกัน
โอบล่ะโอบ
มีแค่ตอนเด็กคือเหมือนกับว่าเล่นเลโก้กับพี่ๆเนี่ยครับพี่สาว แล้วก็คือเหมือนวันหนึ่งเนี่ยเราก็เล่นกันเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วก็คือเหมือนชน เลโก้ที่ต่อมา แล้วก็ collapse หมดเลยพังหมดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ประมาณนี้
ก็คือหลังจากที่ต่อกันมา4 ชั่วโมงเนี่ย
ใช่ต่อกันมาเกือบครึ่งวันนะครับ
โอ้โห
ใช่
แล้วก็พังหมดเลย
ใช่พังหมดเลย
แต่ว่ามันก็สนุกตรงนั้นแหละ
ใช่มันก็สนุกตรงที่เราต้องมาต่อใหม่หยิบมาต่อทีละชิ้นครับ
และสุดท้ายเราก็ได้ใช้เวลาร่วมกัน
ใช่ครับผม
เนาะดูเป็นคำถามที่สุดท้ายเราวกกลับมาสู่สาระที่ดี
ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะเป็นคำถามต่อไปซึ่งพี่เห็นใจมากเลยนะคนที่คำถามที่เก่งมากเขาบอกว่าอยากให้ทั้งสามคนเนี่ยนะคะแต่งคำขวัญวันเด็ก
ถนัด
พี่โอพี่โอ
ถนัดอยู่แล้วนี่
งคำเดี๋ยวนะแป๊บนึงตั้งสติก่อน นี่คำถามแบบสดๆร้อนๆเลยนะแต่งคำขวัญวันเด็กของแต่ละคนห้ามซ้ำกันด้วยนะ
ครับ
เราช่วยกันไหม
พี่โอ
เอายังไง
เรามาคนละหนึ่ง
โอบคิดว่า
คนละหนึ่งคำ
คนละหนึ่ง phrase หนึ่ง
หนึ่งประโยค
phrase หนึ่ง phrase หนึ่ง phrase
ยังไง
ระฆังดัง
ฮะ
อะไรเกี่ยวอะไร
เฮ้ย
มาจากไหนอ่ะ
แต่ว่ามีนะตัวต่อเราก็มีเป็นรูประฆังเราก็มีนะ
เอางี้เลยเหรอระฆังดังเลยเหรอ
โอบ จะต่อยังไงอ่ะ
อ่ะพี่โอบจั่วมาก่อน
ระฆังดังเลยเหรอ
ตกลงเอาระฆังดังไหม
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ระฆังดัง
มันต้องคล้องจองด้วยนะต้องคล้องจอง
เพราะคนตี
มีเลโก้
โอ้
จบแล้วฮะ
คำขวัญวันเด็ก
ระฆังดังเพราะคนตี มีเลโก้
ช่วยตีความนิดหนึ่ง <laughs> ช่วยขยายความนิดหนึ่งให้เด็กๆเข้าใจ
พี่โอบเขาอธิบายเก่ง
ฮะ อะไรไม่ได้นี่โยนมาก่อนเลยนะ
ผู้ใหญ่
อ๋อ
ช่วยตอนนี้คือปัญหาคือน้องนิชากับนิสาไม่เข้าใจช่วยขยายความนิดนึงว่า
ครับ
ระฆังดังอะไรนะเอาใหม่อีกที
พี่โอบบอกน้องๆหน่อย
เอาใหม่อีกทีพี่พีอะไรนะ
ระฆังดัง
เพราะคนตี
มีเลโก้
แปลว่าอะไรเอเต้งงไหมลูก
ฮะ
งง
งงอยู่เนาะช่วยขยายความเด็กๆหน่อยฮะ
งง ก็ระฆังดังนะครับปกติเนี่ยเลโก้เขาก็จะมีแบบว่าเขามีตัว brick ที่เป็นระฆังอะไรกันอย่างนี้นะครับผม
มันแถกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับผมแล้วเราเนี่ยก็สามารถเอามาต่อได้แล้วระฆังเนี่ยมันจะดังเพราะว่าอะไรครับ
ระฆังอ่ะมันดังเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือกระบอกเสียง มันเป็นเรื่องของกระบอกเสียง
ครับ
และเรื่องคนตีกันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ครับ
เรามาต่อโลโก้สิ่งดีกว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยเก่งอ่ะดีมากดีมากสุดยอดก็ถูกต้อง
ครับ
ไม่ได้อธิบายอะไรเลยนอกจาก
ถูกต้องครับ
เรา
คำว่าใช่อย่างเดียว
ใช่ ผมเป็นคนชอบ support ครับ support เด็กๆครับผม
ก็เอาเป็นว่าเรามาต่อเลโก้เป็น
ครับ
ครับ
กิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมอะไรที่ไม่ดี อย่าไปยุ่ง
ใช่พี่โอมอย่าไปยุ่งกิจกรรมไม่ดี
ก็ไม่ทำ
ให้พูดไหม
อะไร
ดีๆทั้งนั้นโอเค
ต่อถึงไหนแล้วนะฮะ
อ่ะสุดท้ายน้องเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะมีชมฝั่งไลฟ์ด้วยนะคะอยากจะฝากอะไรไปถึงน้องๆหนูๆทุกคนสำหรับวันเด็กที่จะมาถึงนี้ค่ะเอาใครก่อนดี
ครับ
น้องพีก็ได้ครับผมก็ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับลานเลโก้ครั้งนี้นะครับผมที่สยามพารากอนนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 เลยแล้วก็วันเด็กก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันตรงนี้ได้เลยพี่ว่ามีแบบกิจกรรมตรงนี้โซนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีของขวัญแจกไปด้วยครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะบิวกิ้นล่ะค่ะตบมือให้พี่ๆหน่อย
ครับ
บิวกิ้นบ้าง
ไอพี่ฝากงานไปแล้วนะผมว่าจริงๆแล้ววัยเด็กมันเป็นวัยที่ เรามีโอกาสได้ explore อะไรใหม่เยอะแยะนะลองสนุกไปกับทุกอย่างที่เรามีนะครับลองฝึกแบบความคิดสร้างสรรค์ของเรานะผมว่าเลโก้นี่เป็นสื่อกลางที่ดีนะมันเป็นเหมือนจุดเชื่อมของจินตนาการที่ทำให้เราเอาภาพในหัวของเราสร้างขึ้นมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้นะครับ
ค่ะน้องโอบค่ะ
นอกจากจุดเชื่อมของจินตนาการแล้วนะครับผม ยังเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับผมหรือว่าลูกๆหลานๆเนี่ยก็จะสามารถใช้เวลาร่วมกันในการที่จะมาต่อเลโก้นะครับมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เหมือนกับว่าวันหนึ่งอะเราจะมีโอกาสได้มาใช้เวลาร่วมกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อที่จะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมา ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วก็มอบความรักให้แก่กัน
ท้ายที่สุดแล้วก็อย่าลืมวันเด็กเรามาต่อเลโก้แล้วก็มางานนี้กันนะคะ
ครับ
ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งแต่รู้ว่าทุก
Welcome to Star Society.